ให้เนาะโอ้
ก็
บาที่นี่ย่ำถวายกับว่าตั้งจิตอธิษฐานดีๆครับผม
หลังจากที่ เรากิน ลองท้องแล้วนะครับก็เราพาเดินชมวัดต่อนะครับ
เฮ็ดของถวายก็เอาเว้าง่ายๆก็เอาแต่ของใส่บูดใส่เน่าของเจ้าของกินบ่ได้ครับ
อันนี้เป็น EP 2นะครับ เราจะพาเข้าไปดู เดินดูตรงนี้ก่อนนะครับเป็นจุดคล้ายๆว่าจุดเซลฟี่นะครับนี่ครับ
เขาเก็บดอกไม้ดีๆนี่คือดอกไม้ที่เขาเอาบูชาคาถาฟันนี่เลย
เหมือนกันเรามานั่งนะครับ นั่งแล้วก็ถ่ายรูปนะครับนี่ครับนี่ครับ
ครับนาบ้านตะไคร้พ่วงชุมชนวัดตะไคร้พ่วงเอาแต่ดอกตุ้มๆเอาแต่ดอกสวยๆงามๆครับนางอมิตสานี่ก็ล่าเอาดอกพันห้าง
ก็ ข้างๆก็จะมีซุ้มมีอะไรนะครับ เดี๋ยว เราจะพานะครับ เข้าไปกราบนะครับหลวงพ่อนะครับ
โอ้
ในวิหารนะครับ
รู้จักต้นพันห้างบ่ได้ยินแต่ซื่อครับ
วิหารหลวงพ่อพระครูวิบูล วุฒิคุณนะครับ โอเคครับ
นั่นล่ะ เฮ็ดในเมืองเนาะสิฮู้หยัง ครับ ต้นเสียหมู เล่าต้นเสียหมู ครับ ดอกบัวเฒ่าๆไปถวายโอ้
สวยเลยนี่
บาทนี้ก็เว้าง่ายๆว่าเทิงเว้าซับพยอกมักเว้าเล่นเว้าหัว ครับ สาธุเด้อ อธิษฐานแบบเล่นๆหัวๆบ่ตั้งใจนะ
เอาอธิษฐานเด่นๆหัวแบบใดจัง
เอาก็มีเลยล่ะ
แบบไหนครับ
ตอนนี้ก็อยู่ในวิหารนะครับ ก็ข้างในนี้ก็น่าจะเป็น ภาพ
ครับ
วาดนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นเล่าเรื่องราวอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ
ไปมา
เล่าเรื่องราวหลาย ๆ อย่างก็น่าจะเป็น เริ่มจากตรงนี้เลยนะครับ
ที่จะต้อง
ก็อาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ
พ่อแทนเมียนำ
ผู้หลักผู้ใหญ่ในหมู่บ้านนะครับ แล้วก็เราจะพา
จับใจนะ
ชมนะครับ ภาพวาดนะครับนี่ครับ ก็
ได้ด้วยความ
ข้างบนก็จะเป็นพระพุทธเจ้านะครับ เป็นเรื่องราวของพระพุทธเจ้านะครับ
หา
แล้วก็ตรงนี้ ก็น่าจะเป็นการปฏิบัตินะครับ การปฏิบัติธรรมหรือ วันพระอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ เกี่ยวกับในหมู่บ้านนะครับ ภาพวาดน่าจะ เป็นพระครูนะครับที่วัดนี้นะครับ ผมก็ อาจจะไม่ทราบเรื่องราวโดยแท้จริงนะครับ ก็เอามาให้ดูเป็นวิทยาทานนะครับ พอสังเขปนะครับนี่ครับ แล้วก็ สิ่งที่อยู่ในตู้นี้ก็จะ เป็น ของนะครับของเก่าๆนะครับ เนี่ยครับ ก็จะเป็นของเก่าๆเนี่ยจัด คล้ายๆเป็นจัดเก็บไว้อย่างดีเลยนะครับ นี่ครับก็เป็นพัดยศนะครับ แล้วก็นี่ครับ นี่ นะครับ ก็เป็นเครื่องพิมพ์ดีดเก่านะครับนี่ครับ แล้วก็ ตรงส่วนนู้นก็จะเป็นคัมภีร์นะครับ หรือเป็น บท ซีดีหรืออะไรเนี่ยนะฮะครับ ก็นี่ก็จะเป็นภายในวิหารนะครับ ก็ จะเป็นพระประธานนะครับแต่เราจะกลับพระ ไหว้พระขอพรตรงนี้แล้วก็จะพาเดินชม บรรยากาศรอบๆวัดกันอีกทีนึงนะครับ
เดี๋ยวนั่งส่งไปเฮ็ดให้เฮียนอื่นเขาอิจฉา เสียงดีเลยครับ ผู้งามนำ เสียแต่ว่าได้ผัวเฒ่านั่นล่ะ เสีย มองเดียวแต่ว่าวาสนากรรมเวียนได้ผัวเฒ่า
โอ้แม่นอยู่
ผัวกับทั้งกากทั้งปุ๋ยกับทั้งไปหาไปของปวดทั้ง
เป็นการ
สมุนไพรมาอบ
ชนะเข้าในวัดนะครับ
อบ เฮ็ดให้ผัวหอม เฮ็ดให้ผัวหอมผัวดีคนก็เหลือใจจนว่า
บ่ว่าผู้ใดก็สิเกียดสิหอมสิซัง
ผู้โชกก็เหลี่ยมขึ้นเหลี่ยมขึ้นโอ้ย ผู้โชกก็รอคือหมดตอนนี้
เสร็จจากตรงนี้นะครับเดี๋ยวพาไปดูรอบๆวัดอีกทีนึงนะครับข้างนอกครับ
ครับ
นี่ครับ
นะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับในวัดนะครับ
เพลงของอย่างกับทุ่งฟ้าตุลาไทย
ว่าจังไดครับ
แต่ก่อนแต่ลา
นี่ทำได้สวยนะครับวิหารแล้วก็ตรงนี้
เป็นอีนาง
เป็นศาลากลางน้ำนะครับ
เป็นบท ทั้งน้อยทั้งเตี้ยมอตอ
นี่ครับ เดี๋ยวพาไปดูปลาตรงจุดนู้นนะครับมีปลาขึ้นเยอะนะครับ
ดำหรือโต บกเพียง
นี่ครับ
เสียใจมันลดต้นเทา อกใจแดงเลย เลยเฮ็ดให้กระปี้กระเป๋า
นี่ครับ ปลาขึ้นมีแต่ตัวใหญ่ๆเลยนะครับ
ศักดิ์ศรีก็ดีวันศีลท่านก็ดีขึ้น
แต่เราไปดูตรงจุดที่ขึ้นเยอะๆนะครับ
อยู่บ้านบ่งามคือจังซี่เด้ ใส่เสื้อมันก็แหล่งเสื้อในก็บ่
นี่ครับ
เพิ่นตึกนัก
ปลานะครับมีแต่ตัวโอ้ใหญ่ๆเลยนะครับ นี่ครับ
นี่แหละครับอาจารย์
ปลานิลนะครับปลานิลแล้วก็ปลาทับทิมนะครับ
มันตกมันแต่งคนเฮานี่บ่มีหยังแล้วที่แต่งบ่ได้ ถ้าแต่งบ่ได้บ่มีดอกครับครู
นี่โอ้เป็นการสร้างวิหารกลางน้ำได้สวยนะครับ
ดังนั้นก็สอนบทนี้ตอนนี้สอนให้รู้ว่าคนเฮาสิให้ซำใด
วัดหนองตะไก้พวงนะครับ
ก็ให้พอเป็นไปนำเฮ็ด
ใครผ่านไปผ่านมา มาแวะ
นี่เห็นบ่ผัวกับเพียง
กราบไหว้ทำบุญได้นะครับนี่โอ้ปลาเนี่ยครับขึ้นเต็มไปหมดเลยนะครับ
ก็ดี
สวยๆเลยนะครับ ตัวใหญ่ๆเลยนะครับ ก็ ถือว่าเป็น วัดที่มาทำบุญแล้วก็มาผ่อนคลายได้นะครับนี่ครับ โอเคนะครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศรอบวัดอีกทีนึงนะครับ
แต่ค่อยๆเด้
นี่ครับ ทางจุดฝั่งนู้นนะครับ
ที่ตู
ก็จะเป็น
กินข้าวหรือยังจ้า
จุด เทศมหาชาตินะครับของพระ
เนี่ยนี่แหละคือที่มาของเพลงนี้
แล้วก็จะมีผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ มานั่งฟังเทศน์กันเต็มศาลาไปหมดเลยนะครับ
เห็น แล้วยัง กำลัง
เสียงอีหยัง
นี่ครับ
สวดมนต์แล้วยัง
แล้วพามาดู
กำลั งเฮ็ดอย่างนอนนี่
นี่พระกำลังเทศน์อยู่นะครับ
เป็นห่วงอีหลี
เออ
คนดีให้แปลงดีเด้อเด้
นัดแปลงอ่ะ
เรียนมาแท้ๆเรียนมาบทนี้เด้
เป็นบรรยากาศพระเทศน์นะครับ
บ่ได้เอา
คนก็นั่งฟังเต็มไปหมดเลยนะครับ
เมื่อ แนงลำฟังเอาเด้อเด้อทานเรื่องสังขารคิดให้
เฮ้ย อันได้เบ้าหยอคนในสอนคนคนนี่จะมีความสุขคักแท้
นี่แหละผมว่าอยากมีเมีย
เออเปรี้ยว
จักลูกผมจะคือไปบ่
เป็นเทศมหาชาตินะครับโอ้ผู้เฒ่าผู้แก่ชอบใจกันใหญ่เลยครับพระเทศสนุกมากเลยครับ
ครับอาจารย์พระครู
เออ
นาเขาก็เลยดัดแปลงออกมาจากอภิธรรมสอนให้คนรู้จักว่ากันนี่แหละเป็นกันหัวใจสำคัญเลยตั้งไว้กันที่หา
หัวใจสำคัญอย่างไรอาจารย์พระครู
ผู้ใดบูชากันนี่เรียกว่าปัญจขันธ์
เออ
หรือว่าปัญจเศรษฐี
เออ
เศรษฐีราชาโชค
เออ
ท่านผู้ใดได้บูชากันนี่จะเดินเหนือล่องใต้จะไปเกาหลีไป โอ้ย เดินทางต่างประเทศ ปลอดภัยครับอาจารย์
โอ้หมายความว่ากันสู้จงนี่เป็นการสำคัญ
โอ้ยหัวใจการเดินทางเลย
หมายความว่าไปทางไหน
นะครับก็หลังจากที่
โอ้โยมต้องบูชากันนี่เนี่ย
เราอยู่ตรง
ครับ
ผู้ลงคนบ่กล้าบูชาบ่อยากบูชาดิ
จุดฟังเทศเสร็จแล้วนะครับก็ เราพามาดูตรงนี้
บ่ลืม
ว่ากันทุกข์กันยากกันขออยู่ขอกินตัวนี้มันกันนี่บ่กล้าบูชาบ่
สวยมากเลยนะครับ เนี่ยครับ
โอ้ยไปแอบเอื้อกันแน่ตู้วิทยาเท่าเนาะบัด คนป่วยว่าย่านได้ผัวเฒ่า แต่ว่ามันบ่แม่นเด้โยม
เขาเรียกว่าเป็นรวงข้าวนะครับเนี่ยครับ
นะการสู้ชกนี่มีกี่คาถาอาจารย์เอก
สวยมากเลยนะครับทำเป็นซุ้มนะครับเป็นซุ้มแล้วก็
79 ครับนะแม้แต่เลขลงท้ายก็เป็นมงคล
เป็นคล้ายๆกับเป็นศาลานะครับ
เนาะอาจารย์เนาะครับดังนั้นในการสู้ชกนี่กล่าวถึงว่า
ข้างในก็จะเป็นคล้ายๆกับศาลานะครับ เนี่ยครับ
ความดีของอมิตตาเลยสร้างความลำบากให้ผู้พบครับ
เป็นรวงข้าวนะครับ นี่ครับ
บางครั้งความดีก็เป็นที่มาของความลำบากของผู้อื่นครับ
นี่ครับ แล้วก็เอามาร้อยสานกันนะครับก็เป็น
ดังนั้นจะเฮ็ดหลายๆจะไม่ไงผู้อื่นสิลำบาก
ขอบรั้วนะครับ
ไม่ไงนางอยู่นี่ก็จะสวดมนต์เสียงดีหลาย
เป็นขอบรั้วแล้วก็ ทางนู้นก็เป็นศาลานะครับ
เอ้า
สาธุ
นู่นนะครับ อันนั้นก็เป็นข้าวนะครับ
เสียงดีหลายคนก็อิจฉา
นี่อนาคตลูกศิษย์ผมทั้งหลายเห็นผมนี่จะได้ของ
เป็นรวงข้าวทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยครับโอ้ ดูจุดมุมนี้นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับ
เอา
ที่ กิจกรรมที่นี่เขามีเรื่อยๆนะครับเกี่ยวกับ
คนนางสีนี่แต่ได้สีเงิน
ทางหมู่บ้านแล้วก็ทางวัดนะครับ
ครับอาจารย์เราพูดสมยศที่ติดตามใจภรรยา
นี่ครับ
เออดี
ก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศนะครับ
เพราะว่าสู้ตกตามใจอมิตตาตนเองคนลำบาก
เออ
เลยต้องล่าอมิตตาไปขอชาลีกันหา
สวยมากเลยนะครับ
เหตุหยังจึงไปขอเอาชาลีกันหา
ตอนนี้คนอยู่ใน
นะ
เหตุหยังจึงไปขอเอาชาลีกันหา
ศาลานู่นนะครับศาลา
อันนี้ก็คือว่าง่ายๆเทวดา
ตรงจุดนู้นนะครับ กำลังนั่งฟังเทศน์กันอยู่นะครับ
สาธุ เป็นเศรษฐี
ผมได้ฟังอาจารย์สมยศเล่าเทศ
เราเทศมาจะไหน
นี่ครับ
อาจารย์นภาเทศ
ว่า
นี่ครับ
อาจารย์ธีรเดชเทศอาจารย์สุนทรเทศ
มหาวิระมุนติ
ครับ
เทศมาจะไหนผู้บ่า
เพิ่นวางอันนี้เทพนิมิตจิตใจให้นางอมิตตาคิดได้ถึงพระเวสสันดร
ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับพากินพาเที่ยวนะครับก็
เออ
เป็นที่วัดหนองตะไคร้พวงนะครับ
แล้วอมิตตาก็วางแผนรู้แล้วว่าการที่จะเดินทางไปหาพระเวสสันดรผู้ชกต้องผ่านในพระ
ก็จะมีโรงทานนะครับ ทางฝั่งนู้นก็มีโรงทานนะครับ มีน้ำดื่มนะครับ
เจตบุตร
วัดหนองตะไคร้พวงนะครับก็จะมี
คิดว่าจังไหนขอก็ต้องตายแต่ดัง แรกนี่แล้วจำเป็นต้องไปถึงดอก
กิจกรรม ทางวัดแล้วก็ทางหมู่บ้านเรื่อยๆนะครับ
เอาอยู่นี่นะคุณตาเนี่ยวางแผนผัวออกไปตาย
เกี่ยวกับ ศิลปะแล้วก็
จ้า เอาแต่ได้ว่าใจบ่ซื่อตรงซื่อสัตย์ก็ลูกก็ผัวตัว
อะไรของบ้านเนี่ยครับก็เป็นพวก
อันนี้แหละ
หวยตาย
เขาสอนคนให้รู้ว่า
ของกินของใช้นะครับเนี่ยครับ
จังได
เหนือฟ้ายังมี
ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็คงจะไว้
เออ
เหนือภูเขายังมียอดหญ้า
เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวปิดคลิปกันเลยดีกว่านะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็
เหนือจำใจต้องจาก
เออ
เสร็จแล้วก็ฟ้องในงานว่าชูชกนี่เป็นครูบารมีของพุทธเจ้า
พากินพาเที่ยวนะครับก็นี่ก็เป็นกิจกรรมภายในวัดนะครับแล้ว คลิปหน้าจะพากินพาเที่ยว
เออ
เหมือนพุทธเจ้าได้ต้องแต่งเรื่องของสุขแล้วก็ต้องมีทุกข์
ทำเกษตรที่ไหนก็ ฝากติดตามด้วยนะครับช่องของจักรกินเที่ยวทำเกษตรนะครับ
อืม
สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
มีเกิดก็ต้องมีแก่มีเจ็บก็ต้องมีตาย
อืม